เสมอกัน มีศีลมาเสมอ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต
ถ้ามี ศรัทธามีศีลเสมอกัน โอ้
ก็มาฟังเทศน์กันนะคะ
สาธุเด้อ เฒ่าเด้อ ข้อยบ่ได้ไป มื้อนี้บ่เป็นหยังดอก ข้อยสิไปกรีดยาง มื้ออื่นได้ค่อยไปเด้อ จะไปกรีดยางแทนข้อยเด้อ ถ้าเรามาพร้อมก็ได้ก็ดีนะ แล้วมีศรัทธา มีศีล นะ มีจาคะ มีปัญญาเสมอกัน จะเป็นคู่ครองสิฮักแพงกันที่ดี แล้วคือคู่ครองนะ แล้วคู่ครอง คู่บุญ บ่คือคู่กรรมคู่เวรเด้เนาะ ถ้าคู่กรรมคู่เวรจักแม่นหยังเด้อ ถ้าเบิ่งก็เป็นตาสมน้ำหน้าอยู่แล้วเนาะ เห็นแต่หน้าตาเขา บ่เห็นรูป บ่เห็นจิตใจเขานะ เห็นหน้าตาเขาใหม่ๆ ก็แม่นแล้ว ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว อื้อหือ หล่อจัง วงแขนกล้ามเป็นมัดๆ อุ้ย น่าจะกัดแขนเล่นเบาๆ บ่คิดซะอีก จักปีข้างหน้าสิอัดคุมตา นั่นแล้ว เห็นแต่รูปร่างหน้าตาภายนอก วงแขนกล้ามเป็นมัดๆ มันอัดคุมตาเจ้าของคนละ มันก็อยู่ร่วมกันบ่ได้ตั๊ว เอา ถ้าเป็นนั่นก็เป็นคู่กรรมคู่เวรแล้ว เป็นคู่บุญ คู่ธรรมเนี่ย ถ้าเป็นคู่บุญคู่ธรรมจะมีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญาเสมอกัน มันก็เลือกหนึ่งสิยกให้ฟัง สามีภรรยานี่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญาเสมอกันนะ ว่าในสมัยหนึ่ง สมัยพุทธกาลเนี่ยแหละ มีเศรษฐีเนี่ยผู้หนึ่งนะ ตอนนี้ ตอนที่ว่านี้ยังไม่ได้เป็นเศรษฐีเด้ บางคนย้อนมีศรัทธาเนี่ยนะ ปุณณะเศรษฐีนะ ปุณณะเป็นคนยากจน ทุกข์ยากไร้เขินขาดแดงงาย เพิ่นว่า พริกอยู่เฮือนเหนือ เกลืออยู่เฮือนใต้ หัวเสียงไคอยู่เฮือนพุ้น ขอข้าวได้เกลือสิจ้ำก็บ่มี เพิ่นว่า ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ผ้าเฮือนดีก็พอดีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวในเล้า นอนดีอยู่บ่เป็นซะแล้ว นายปุณณะเนี่ยทุกข์ยาก พูดถึงความทุกข์ความยาก บ่มีไผอยากทุกข์อยากยาก ถ้าเลือกเกิดได้ ทุกคนเกิดมาก็ โอ้ อยากจะรูปสวยรวยทรัพย์นักวิชามารยาทพร้อม สู่คู่สู่คนหมดแล้ว อยากเลิศเลอเพอร์เฟกต์กันสู่คู่สู่คนนั่นแล้ว แต่บุญกรรมให้ได้ เพิ่นจัดสรรให้เกิดมาที่เป็นอยู่ในฐานะของคนนะ มันเลยแตกต่างกัน ให้คนท่อกันเป็นบ่ได้ดอก ให้คนรวยหมดโลกก็เป็นบ่ได้ ให้คนจนหมดโลกก็เป็นบ่ได้ นิ้วมือเฮายังบ่ท่อกันเด้ นิ้วมือเฮาท่อกันนะ นิ้วโป้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ยังบ่ท่อกัน แต่คนเฮาก็คือกันนะ สร้างสะสมนะ บาปบุญมาบ่ท่อกัน ว่าซั่นซะ บางคนเกิดอาจจะให้ทานมาดี เกิดมาจะเกิดมาในกองเงินกองทอง พ่อแม่หาไว้หมดแล้ว เกิดในตระกูลที่มีทรัพย์มีโภคสมบัตินั่นแหละ บางคนเกิดมา ยากจน เฮาก็สิเฮ็ดนั่นแหละ ความทุกข์ความยากเฮาได้พิจารณา นายปุณณะก็คือกัน เกิดมาทุกข์ยากลำบาก
ธัมมัง นะมัสสา
มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มาตาปิตุคุณัง อะหัง วันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยะคุณัง อะหัง วันทามิ
ตั้งนะโมพร้อมกันเนาะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ถือติบข้าวขึ้น
ติบข้าวมัน
ข้าวของข้าพเจ้า
ข้าวของข้าพเจ้า
ขาวดังดอกบัว
ขาวดังดอกบัว
ยกขึ้นเหนือหัว บูชาพระพุทธ
บูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์
น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้พบพระนิพพาน ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันใกล้นี้เทอญ
อันใกล้นี้เทอญ
สาธุ ไปลุก โยมที่เอาหมอนเอานี่ ผู้ชายมาประเคน
เพิ่นละมาทางนี้ก็ได้
มาแต่บ้านบักอื้อ บ้านบักนาวเนาะ ไป เข้าแถวใส่บาตร
เพิ่นก็เพิ่นละมายืนแบบนี้ ยืนบ่
จิตตั้งใจ
จ้า ยืนใส่บาตรบ่ เอาน้ำมาไปเทศบ่ เออ ยืนไปเทศก็เอาไปเทศ
มาพร้อมกับฟักทองเนาะ มานำกัน เอาอันหนึ่งมาแบบนี้ อันหนึ่งฟักทอง ตั้งเหนือเป็นฟักแก้ว อยู่หั้น อยู่หั้น ยัดไปหั้น สาธุ คณะสงฆ์ก็พัก อย่าฟ้าวเด้อโยมเอ้ย เพียง คณะสงฆ์ก็ตั้งใจมา ตั้งใจบัด
เอานี่ เอานี่ นี่ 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 เอา บ่เอาแล้วก็ปะไว้นั่นแหละ
โค้งไปนำทางพุ้นละ โค้งไปนำทางพุ้น นำถนนพุ้นละ ไป ยับไปนำถนนพุ้นละ โค้งไปนำถนนพุ้นละ เบิ่ง
อ๋อ ใส่บาตรแล้วไม่ได้ <coughs> ลืมกดค่ะ <laughs> ใส่บาตรเสร็จแล้วถึงรู้ว่าลืมกด โอ้ย
ยาย จื่อข่อยอยู่บ่ ข่อยไปซื้อแหวนอยู่เฮือนอีเพ็งมื้อนั้น
ฮะ เฮือนอีเพ็ง
เออ ข่อยไปซื้อแหวน
โอ้ เจ้ามามื้อนี้
มานำอาจารย์
บ่
เขาบอกคือยาย
เออ แม่น อยู่เฮือนข่อยนะ
เจ้าอยู่บ้านเลย
อยู่อันสามแยกหั้นเด้ เฮือนข่อยก็ อันคอกงัวข่อยก็อยู่ท้ายบ้าน บ้านกกอกนี่เด้ ข่อย เพิ่นอยู่สามแยกทางละเลี้ยว เฮาบ้านกุบุญน่ะนะ แม่นเบิดละสองทาง
โอ้ อยู่ตรง
เออ สามแยกทางเฮาคนบุญ มานำเพิ่นนี่หลายคน
มานำอาจารย์
จักคน
เนี่ย กับคนสองขับรถเท่านี้ละ
โอ้
ไอ้ผู้สอง
ลืมกดกล้องเมื่อกี้นี่พัดอันใส่บาตรพัด โอ้ย คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ พระก็